ปิ้ง เอาละครับทางด้านซ้ายมือนะครับ เจอกับ MetaBank นะฮะกับทางขวามือกับ Ken NTR นะครับผม เป็นการสู้กันระหว่าง2 clan ซึ่งเป็น clan อะไรเรายังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราเขาหงายมาฮะตัวเริ่มเราก็จะรู้กันแล้วว่าเป็น clan อะไร แต่สำหรับ Ken NTR คงเดาไม่ยากครับ เพราะช่วงนี้เขาจับอยู่ deck เดียวนะฮะ ส่วนทาง
เมตาแบงค์
MetaBank นั้น เราเห็นการ์ดบนมือเขาแล้วนะฮะ เรารู้แล้วแหละว่าอะไร ทุกคนนะครับ ผัดกันสับผัดกันจัวโอเค
โอ้ถ้าคลิปหน้าผมเปลี่ยนสลิปทุกคนจะรู้ทันที
<laughs> ปึ๊บ เคนเริ่มก่อนครับ Stand up มือ Vanguard อ้าวลิงขาวเจอกับลิงดำแล้วครับทีนี้
ไล่จบเลย
ไลโด
เจสซี่
จิซิ
GS
นี่การบนมือ
นี่พัดลมปิดหน่อยนะคะคุณสองตัวเลย
เดี๋ยวเพิ่งเปิดแอร์ครับพี่
เดินเข้าไปปิดเครื่องของแม่หนึ่งตัว
ครับ
ตี11
เข้าเลย
จะเป็นอะไร
ไอ้ไปด้วย
ไล่ วัน
โอกาส
ไม่มี
ไม่คิดว่า
โอ้ยากเลย
14วัน
เข้าเลย โอ้ครอสชั้น
ตายหมดแล้ว
เอาละครับ
เดินจั่ว
2แดมแล้วครับทางฝั่งเคนนะฮะ
9,000
9,000ให้ไหม
ชี้พลัง
เอา
ตี
โอกาส
ยังไงดิเอาไม่ทิ
ไม่มี
จอ ยังไงต่อฮะ เอ้ยกักเกต
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เต็บ
กักเกตหรือเปล่าเราไม่รู้เขามีหรือเปล่าเกต3บนมือ
เข้า
รอพลัง
จริงอ่ะ
โค้ดกูหมดแล้ว
14วัน
ถ้ากูรู้กูก็พูดไม่ได้ มันเล่นกันอยู่
ผ่าน
เฮ้ย ตายผิดตัวเอาที่ตาย
แซนดอยังไงดีครับ
ต้องเรียกการหนึ่งไป
มา
ครับ วัน
แหวนครับ
เออคี
เช็ค ขี้
พลังคีเอ้ยเดี๋ยวคีเวนคีออเวนคีออเวน
หลังครับ ออแวนครับออแวน โอเค
อุ้ย
สกิลเมื่อจบเทิร์นโซบัสล็อกเรียกการหนึ่งไป
พลัง
วิ่ง โอเค
เอาแล้วเอา แล้ว
stand and draw นะครับ มันมีอยู่แล้วนะฮะ
มันเกี่ยวได้เกี่ยวได้
จะได้เหี้ยอะไร
จั่วได้พ่อไงไอสัตว์
เจียซีมือจำได้มี2ใบ
ข้อมือหนึ่งใบ
ต้องใช้คำว่าเปลี่ยนจาก MetaBank เป็นเมตากักแบงค์นะฮะ
16แวนสกิลฟ้าหนึ่งเข้าโซ21
21เนาะ กินกับ
เจนการ์ดครับเปิดเจนแล้วนะฮะทางฝั่งเคออสเรานี่
มีการ์ดล็อกสองใบหรือมากกว่าโซบัสจุดหนึ่ง
โอเค
ล็อกอันนี้เห็นล็อกตามไงแดม แวนบวก3,000
มาสัมพันธ์
แวนตี
เข้าเลย
บัตหนึ่งไงจี
โอเค
ปลดล็อกสองใบ
ล็อก2ใบครับ ยังไงดีเขาจะเลือกอะไรปลดล็อกออกมา
หนึ่งใบ
ใช่ไหมครับทางเคนเอาไปอ่านถูกต้องไหมครับ
ปลดล็อกหนึ่งใบ
หนึ่งใบใช่ปะ
ตามจำนวนจีโซน
อ้าวมีการพูดผิดเกิดขึ้นนะครับ1 warning กับแบงค์นะครับจัดไป
ยิงทิ้ง
ยิว
แล้วเขาได้จุให้มันต้องล็อกวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อเขาแค่ปลดล็อกหนึ่งใบมากกว่าจั่วหนึ่ง
อันนี้เคนมาเข้าเลยนะครับปึ๊บปึ๊บไม่มีเฮียอะไรเลยครับผม
ขี้พลังอากาศ
ไม่
มาแล้วนะครับ
มาครับยังไงต่อ
โซหนึ่งจั่วสอง เข้าโซ จั่วหนึ่ง ผ่าน
โอ้โห
เธอจั่ว
ฝ่ามือฮะฝ่ามือนะฮะ ยังไงดีครับ
สไตล์
สไตร์ครับผม เขาจะเลือกอะไรลงมา หนักหนาเอาการสำหรับเคออสนะตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวเพิ่ง ไลน์ใหม่
ไลฟ์ใหม่ครับเปลี่ยนเป็นไลฟ์ใหม่นะฮะ
คาตาบาร์ แล้วก็ตายเหมือนเดิม
นี่ล็อกตาม ไงแดม3,000แม่น24
เป็นที่
คนไหนบวกพลังให้นะครับ
ทีนี้
วันนี้ขออ่านหน่อยได้ไหมครับ
เห็นการล็อก
เห็นการตามล็อกตาม
เห็นการล็อกอยู่มันล็อกตาม
มันเป็นไม่ใช่อา
โอเค ฮึบ
ฟูลบอลดากอน สกิลของโคลสโซบ้าหนึ่งเอามือลงล็อกหนึ่งใบ
เสียมือใบเดียวครับไม่เป็นปัญหาเพราะเขาจั่วมาได้หลายใบแล้วล่ะ
สกิลฐานใต้
ตันไต
คาร์บาสสตาร์เวเดอร์เลิกล็อกในการหนึ่งใบ
หมดบอร์ดนะครับตอนนี้
คอ สกิลเอาเข้าโซ่งายดำสอง ชาร์จสองใบ
ชาร์จ2นะฮะ
ข้อเอาดรอปลงมาล็อกหนึ่งใบ
ยังไงดีครับเอาใครดีครับ โอเค
บวก6,000
แวนเขายืนอยู่14นะครับอย่าลืมนะครับ
โซบัสหงาย เกมเบรก3แถวหน้าที่ติดชื่อ Star Vader บวก3,000ตามจำนวนการ์ดล็อกของคู่แข่ง
แรงครับเอาความแรงเข้าสู้
บวก 15,000 ข้างหน้า มันกัด
ก็ฝึกการ
PG ครับ Triple Drive
ขี้
โอ้
อ๋อนี่ ตีสกิลเคาน์เตอร์บาร์เอามือลงมาล็อกหนึ่งใบถ้าทำไม่ได้บวก10,000จั่วหนึ่ง
เท่าไหร่
15 24 24 29 39
ดุนะฮะดุนะฮะ
อืม
ขี้ไก่
G guard ครับเป็นการตรวจดู G Zone ว่าใช้ G guard เป็นไหนดีนะครับรอบนี้
โซ่หนึ่ง
ตีเท่าไหร่นะ
บวก 5,000แล้วถ้ามีการล็อกอยู่ บวกอีก5,000เป็นบวก10,000ขออีก5,000
ตีเท่าไหร่นะ
ตี39
39
39เขายืนอยู่14
39เท่าไหร่นี่5,000
41โอเค
โอเค
ตี 30
เฮีย ปล่อยพลัง
เอาเลย
โอ้ strike out ครับ
เอาล็อก
ปิ้ง
ใช้
สุดท้ายเป็นอะไรดีครับ ซีบีทนะครับเอาหยอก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 
ไม่ใช่
มันบังคับล็อกว่าวะ
เกิดการนะฮะ
เลือกการไม่เว้นเกินหนึ่งใบคอน อ๋อมันต้องให้ล็อกคนนี้
ตอนนี้ทางโคศกขอพูดตามตรงว่า ลิงก์โคศกไม่เคยเล่นเพราะงั้นแล้ว skill จำบ่ได้เลย เคาน์เตอร์กูแบบ
ล็อก
เป็นลมๆเกี่ยวอะไรกับเคาน์เตอร์
แล้วก็
อะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวกันพี่
มันจะปลดล็อกในการตี
ตาม G zone
อันนี้เราหาเรื่อง
แล้วล็อกกูตาม G zone
คนดูแล้วเนี่ย
ล็อกปลดล็อกได้สี่ตัวก็ล็อก
วีวีวี
แล้วก็ได้จวน ยิงล็อก
ยิง ดีนะ
วี
เมื่อปลดมาบวก4,000
PG
PG ครับ ทิ้งอะไรดี
จี
โอเค เช็คหนึ่งเช็คสองและเช็คสามโอ้โหไม่มีเฮียอะไรเลยครับ
ตี
อะไร
18
งั้นปล่อยแล้วกัน
คีย์เดียวเนาะ
ทีเดียว
ปล่อยไปนะครับเคน
รอทิกเกอร์พลัง
โซ่หนึ่ง โซ่สอง
end phase ครับ เข้าช่วง end phase แล้ว strike out unlock
โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง
โอเค
Stand and draw
เอามือสู้ครับเอามือสู้ฮะ
Start
เป็นใครดีครับรอบนี้
พระเจ้า
พระเจ้ากันเองละ
เอาแล้วนะฮะอยู่ๆความมืดก็กลายเป็นความสว่างขึ้นมา
Start skill ล็อกหนึ่งใบ
ทางด้านขวานี่จะเป็นเคออสเถื่อนนะฮะ
ล็อกหลังแล้วก็ล็อกมันบวก4,000ไอ้3,000
ตีสกิลคาร์บัตงานจีอันล็อกการ์ดทั้งหมด
วีวี
ถ้าล็อก3ใบแล้วมากกว่าบวก10,000โซชาร์จจวหนึ่ง
36เนาะ
ใช่36มันกัด
10,000
แม่งคูปองศูนย์อาหาร
ครับยืนแวนยืน14ใช่ไหม
14 24
24แล้ว
34 44
4 4 4อ้าวตีเท่าไหร่นะ
สองได้สองได้36
36 4 4 2ได้
สองได้
ไม่เข้าเนาะ
ไม่เข้าไม่เข้าเลยเลย
ไม่เข้า สามได้
3ไดร
โอเค
ดอพลัง
พลังใครดี
ข้างก่อนจบ ฮิวพลังข้าง
ข้างหลังนั่นเองใช่ไหมครับ
ข้างข้างขวา
อ๋อ
ไม่มีกี่บาท
สามสี่
มันกัด มันกัด ผ่านเลย
Stand จบ turn กันไปกับเคออนะครับ stand draw
ตัวสัตว์ท้าย
เออ
หรือพระเจ้าเหมือนกันนะ
ไปเดิม
รีมือ
ยังไง
เลย
คนละรีมือหมดเลย
จัดไป
แล้วจบคนละห้า
เอ้ย คนเร็ว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วโอเค
สแตนสกิล
โอ้ยเหี้ย
มันปลดล็อกทุกใบ
ใส่ชุดเดิมปะวะ ใส่ชุดเดิมปะ
ใคร
ไม่ได้ใส่ชุดเดิมหรอ
โอ้โห
มีดมด้วย
อะไรของมึงเนี่ยพี่
มี ดมด้วย
ล็อก
เออว่ะไม่ใช่ชุดเดิมจริงด้วย
ก็เพย์บอยเหมือนกันแต่ไม่ใช่ชุดเดิม
มา เคนเพย์บอยนะครับ
เฮบอยมันจะเป็นคนเดิมชุดเดิมได้ยังไง
สมกับเป็นชื่อ NTR คุงจริงๆนะครับผม
ยี่ห้อเสื้อสิ
11 แวน
เจ็บ
เจ็บปื้อ
นี่อะไรมาบ้างเนี่ย
เลือดเทิร์นแล้วก็แวน
นะครับเรามาดูกันว่า
แม่งไอ้โทรศัพท์พังจริงด้วย
ทางฝั่งมิสยาตอนนี้5
คืออะไร
dam นะครับ
พังอ่ะมันอายุแหมอายุก็5 ปีแก่มากแล้วโทรศัพท์
วัดหนึ่ง ไหนจีตัว
ไง
และทางฝั่ง Chaos ตอนนี้4 dam นะครับ
เพิ่งพังเมื่อวานเหรอ
แล้วก็ตัวนี้
โซชาร์หนึ่งจวนหนึ่ง
พังเย็นมา เดินออกมาต้นหน้าพัง
บวกหมื่น
ปลดล็อก
อ๋อ
พีจี
PG ครับทาง Chaos ใช้ PG นะฮะ เมสเซียเช็คครับ บอร์ด
ชี้พลัง
โอ้คีบพลังข้างนู้นครับโอเค ออกสักทีนะครับ trigger นะฮะ
ขอ15,000
กินก่อน
โอ้โห ยังรอดครับสุดยอดไปเลยทีเดียวเชียวละ
เทิร์นตัวหนึ่งจั่วสอง
เอ้ยลืมใช้สกิลเคออยิง
ใครเป็นคนต้นคิดให้วางเกะกะอย่างเงี้ย
ไม่มันยิงไปเท่านั้นนะเพราะว่าเว็บหน้ามันไม่มีปลดล็อกมา
ฮะ ไม่รู้ น่าก็ยิงอะเอามือเฉย
เอาวะล่ะ
เออยิงไปเล่น เทิร์นจั่วสไตล์
เด็กจะเอาแล้ว
สัตว์
อยากเล่นแบนบีอ่ะเว้ยแคนที่เล็งไว้มันโคตรเก่งเลย
เด็กละสองสามไป
แล้ว
เก็บญี่ปุ่นดีป่ะวะ
ครับ ไม่ตายด้วยเขาก็ตายตัวเองนะครับเนี่ยรอบนี้ เอาละครับ
ฟูบอลเดอะก่อนสกิลโซบาย
พินอีวองนะครับอยู่กับอีชันนะครับแล้วก็แดนวิชัยดิตนะครับบอส10ล้อนะครับ
อะไรเหรอทำไม
Messenger แจ้งเตือน
ไอ้สัตว์ เพื่อนกูได้ยี ตี
เพอร์เฟกต์การ์ด ทิ้ง
มาครบเลยนะเมื่อกี้
เออ
พีจีครับ
ไหวไหมไหวไหม
เอ้ย
เอาข้างนี้
เอาแล
เอาตี้
ว
เข้าเท่าไหร่
10 12 16 21
อุ้ย
อะไร
เอาครับ
นิ้วไปโดนอะไรมา
วันการ์ดตัวคอสโต
เอ้ย
วิ สตาร์
ไอสัตว์นิ้ว
อันติเมโต
ไม่ได้แบบ
เอาเหี้ย
อ้าวไอ้สัตว์
ทางแต่ว่า
อ๋อ
นึกว่าจะอันติเมตสไตร์นะจ๊ะไม่ใช่นั่นเองผิดแผน
ล็อก กับกอง แป๊บนึงดอหมดยังวะ
ต่อนะใครเอาใจช่วยส่ง SMS มาช่วยนะ
ครับกดส่งมาที่190 190 191นะครับ เลือกเคนนะครับ กดเลข
เชี่ยดอหน่อยใบหนึ่ง
0153.256 นะครับ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมาเป็นชุดเลยเว้ย
เชี่ยดอหน่อยใบหนึ่ง
กดได้แค่คนเดียวเหรอพี่
อ๋ออยู่นี่ครบแล้ว
ฮะ
กดได้ฝั่งเดียวเหรอคนเดียวเหรอ
ใช่ครับอีกฝั่งหนึ่งแบนครับกดไม่ได้
เย่
โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอายังไงดีครับยังไงดีครับ
ไงโกเอมอนมันไหม
บาย
เออว่าหนึ่ง
ล็อก
แต่ไม่ชอบตรงสไตล์ชุดอะ
โอ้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 มือไม้อ่อน
มันกาดตี
มันทำเป็นอัศวินเลย
รู้ไหม
อืม
นางเอกหน้าเหมือนน้องริวเปียบเลย
อืมอืม
ปลดล็อก ทุกตัวบวก 5,000แล้วก็
เอา
แบนบวก25,000
อ่ะเฉียวทิ้ง
อันนี้รู้จักไซโซยัง
เจนกัน
51,000
อืมฮึ
โอ้กดดันกดดัน ฮึบ
สกิลฮิว
เจเนเรชั่นการ์โดมาครับ
บาย เดี๋ยวสกิลมันความล็อกมัน
แล้วเรียกเกรดที่สูงกว่าที่บายออกไปออกมาแล้วครับ
ใครเลือก
พี่เลือก
1เกรด
ล็อกแบนบวกอีก6,000ไหนแดม
อ๋อ
ตอนนี้จะเป็น 57
เจนกันอีกรอบ
โอ้ยแรงแรงแจ๊ด
สองคนนี้
ไอ้
บอลโคตรเละเทะเลย
อืม อืม
เท่าไหร่
36
51
36 20
36ก็เป็น56
56
56อันนี้57
เอา
2ไหล
เอ้ย เออ 3
เออ
ชี้พลัง
อ้าว
16 2ชี้
ขอหมื่น
เชี่ย
โอ้ยเอาครับยังไงจั
ใครเห็นใครก็ว่าตาย
วไตตัวเลยจัวไต
ตาย
เอาแล้วนะครับ
Final turn
เอาละครับ จะประกาศไหม
ไม่ประกาศไม่ประกาศไม่กล้าเสี่ยง
เออโอเค
เฮ้ย
เอามือลงมาล็อกหนึ่งไป skill โค้ด
โอ้เหลือเฟือ
เอ้ย
เหลือเฟือไอ้เหี้ยแต่เด็กอะเด็กอะเริ่มแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเฟอ เด็กอะเธอจบเธอแต่ตายแล้วจริง
เฮ้ย ว้า
สักพักหนึ่งแม่งประกาศจบ turn
เออวันการ์ดเลย
โอ้
เออ
เออชาร์จตัวเองตายซะไอ้เหี้ย อ๋อ
ล็อกแม่งให้หมดเลยสัตว์ เฮ้ยไปล็อกแค่หลัง
ถอยหลังเพื่อน
เออแล้วพลังเฮ้ยวันลืมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเหรอ มิด
จบเทิร์น
เฮ้ย
อ่ะ
อ่ะเทิร์นจั่วครับแตกครับ
โอเค อ่ะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเก็บนะครับ เราจะมีเป็นคำถามท้ายคลิปนะครับ แบงค์ มึงสะกดคำว่าเกะกะเป็นไหม <laughs> อ่ะ
ไม่อยากเห็นห้องนี้เลย
ราวัน จบไปแล้วนะครับ เคน1นะครับ แบงค์0 ต่อไปเป็นราวทูเราตัดคลิปไหม
อ่า
อาชีพก็ได้
ตัดไป